บะสี่ประตูตัวเตี้ยรถหน่วยงานปลดระวางสภาพสวยไมล์น้อยด้วยนะคะ คุณพี่ค่ะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัวมิดเป็นตัวรองท็อปนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้น รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะคุณพี่ป้ายกรุงเทพด้วย สภาพแบบใหม่กริบเลยคุณพี่ค่ะคันนี้พร้อมใช้งานเลย ผ่อนตกเดือนเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเองนะใครที่สนใจนะคุณพี่ดูคลิปนี้อยากได้รถกระบะสักคันเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเอาไว้ใช้งานนะพี่คะไปดูคลิปนี้ให้จบเลยเดี๋ยวนำเสนอให้ดูรอบๆคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะคุณพี่ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะคุณพี่อยู่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนี่เองนะคุณพี่มาใกล้ๆเลยติดริมถนนใหญ่เลยนะ วันนี้จะมานำเสนอคุณพี่รถกระบะไว้ทำมาหากินสักหน่อยราคาแบบคุ้มๆเลย เลขไมล์ก็โคตรน้อยเป็นรถหน่วยงานนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะ คันนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว Mid Z Edition Gear Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เครดิตดีกู้เต็มฟรีดาวน์ได้รายได้เต็นขอสักประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปคุณพี่ จะรับสดหรือว่ารับเป็นเงินโอนจากทางบริษัทก็สามารถจัดได้นะคะ ขอมีเครดิตมีงบดาวน์หรือจะฟรีดาวน์ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆคันเลยว่าโดยรวมแล้วรถสวยขนาดไหนนี่ปรับสภาพมาให้แล้วนะ ตัวนี้ออปชั่นด้านหน้าคุณพี่คะนี่ค่ะ ด้านหน้านี่ดีไซน์สวยเลย ไฟด้านหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังด้านหน้าดีไซน์หมูป่าคุณพี่ป้ายกรุงเทพมหานคร ตัวรถนะคุณพี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีโทนสีบรอนซ์เงินสีใหม่ๆจะเป็นโทนเข้มหน่อยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวยางได้เป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยางชัดลึกอยู่เลยใช้งานมาน้อยมากนะคะ ตัวโช้คด้านในจุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะ ไม่มีการดัดแปลงนะคะพี่ใต้ท้องรถนะคะสนงสนิมไม่มีกิ๊บล็อกต่างๆตามซุ้มล้อค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไขเลยหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะคุณพี่ค่ะตัวนี้ที่เปิดประตูตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมด้วย กระจก part เดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยน ตัวโครงสร้างเม็ดอาร์คให้เห็นเลยแบบเรียงรายไม่มีรอยพ่นทำสีเลยนะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายจากคมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่บานพับประตูนี่ ของเดิมมันจะมีจุด mark ตรงนี้ไว้นะคะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะสครับเพจด้านล่างตรงนี้มีมาให้ตัวกันรอยนะซีลยางนี่นุ่มๆเด้งๆใช้งานได้ตามปกติเลย และรถทุกคันที่เพชรยนต์เอาเข้ามาจะมีช่างมาตรวจคุณภาพรถกว่าทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดขึ้นแพลตฟอร์มมีแพลตฟอร์มให้ลูกค้าดูด้วยนะคะมีของทางรถโดนใจของเราเองธนาคารธนชาตนะคะคุณพี่คะรถทุกคันคัดเกรดเข้ามารับประกันในส่วนของเรื่องโครงสร้างซีเรียสมากๆเลยนะคะหัวน็อตนี่คมๆชัดเจนเลยมั่นใจได้เชื่อถือได้บริษัทเราเปิดมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยกันคุณพี่ไม่ได้เวอร์นะเปิดมาจริงๆตามทะเบียนการค้าที่จดเลยนะคะคุณพี่คะเปิดมานานเปิดตั้งแต่เล็กๆจนมาเป็นบริษัทใหญ่แล้วนะคะคุณพี่ทุกอย่างต้องมีการเติบโตเนาะมาดูในส่วนของหัวน็อตนะทางฝั่งประตูบานด้านหลังฝั่งซ้ายจากคมๆเลยนะจ๊ะคุณพี่ สภาพสวยเลยหัวน็อตคมๆแบบนี้นะคะสครับเพจด้านหลังที่สำคัญเนี่ยได้เป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยคือขึ้นออกเข้าออกสะดวกมากค่ะติดตั้งตัวแคลิบอยให้ด้วยนะแคลิบอยตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นการเจาะที่ตัวถังจะเป็นตัวซีลยางซิลิโคนนะคะพี่ ยางอะไหล่ข้างใต้ท้องรถเห็นปะ มีมาให้ไม่มีหายนะจ๊ะ นี่ ไม่ต้องกลัวน้ำรั่วนะคะนี่ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นแบบฮาโลเจนเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกสองจุดด้วยกันนะคะเบรกที่สามเบรกตัวที่สามมีมาให้ดูคาริบอยด้านในหน่อยสินี่ มันจะเป็นแบบเปิดได้นะด้านข้างลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม ไปติดตั้งแคริบอยเพิ่มเนี่ยมันอยู่ใน rate ประมาณ สองหมื่นนะคะสองหมื่นเลยนะ สองหมื่นกว่าบาทเลยนะแล้วก็ดูนะคะแม็กไลเนอร์ด้านหลังนะสภาพแบบพร้อมใช้งานเลยค่ะคุณพี่ นี่ดู ดูในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายรับประกันไม่มีการชนตัวเนื้อสีเรียบๆสม่ำเสมอเท่ากันแบบนี้คุณพี่คะสีเดิมนะคะตรงนี้ เม็ดอาร์คให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะโครงสร้างด้านท้ายไม่มีบุบไม่มีรอกไม่มีร่อนนะคะสีเดียวอึ๊บ นี่ ตัวนี้แคลิบอยนะคะเขาก็เหมือนแบบว่าเจาะแล้วก็ติดขึ้นมานะคะไม่มีสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวนะจ๊ะพี่ ปึ้ง มาดูในส่วนของตัวรถนะคะทางฝั่งขวานะฝั่งคนขับคุณพี่สติกเกอร์ Z-Edition มีมาให้ครบไม่มีลอกร่อนไม่มีรอยแกะนะจ๊ะ มา ปึ๊บ กระจกทุกบานนะเจนจะพาดูเลยรอบคันตรงนี้ก็จะเป็นของ Toyota ไม่มีการเปลี่ยนมาของเดิมหมดเลยคุณพี่ใหม่ก็โคตรน้อยรับประกันนะไม่มีการกอไม้เลยนะ นี่หัวน็อตต่างๆยังเหมือนเดิมเบาะด้านในของตัว สองจุดสี่ มิตรคุณพี่ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะที่พักแขนตรงกลางเนี่ยอึ๊บ มีมาให้พร้อมที่วางแก้วน้ำอีกสองจุดนะคะหลังโครงหลังคารอยเจอไม่มีนะคะใหม่กริปอย่างนี้เลย นี่สวยใช่ไหมล่ะ มาดูในส่วนของ ด้านคนขับกันบ้าง กระจก part เดิมโตโยต้าฟิล์มอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะเพราะมันเป็นดอกๆอย่างนี้ละ เสื่อมสภาพ ต้องเปลี่ยนให้ใหม่ละกระจกนะคะกด auto ทางฝั่งคนขับหูกระจกนะนี่ก็จะปรับแบบนี้ ครับมาดูในส่วนของหัวน็อตทางประตูคนขับนะคะพี่นี่ครบกิฟเลยนะคะ สีเรียบนะ ไม่เป็นขรุขระนะพี่ถ้าปกติเวลาทำสีก็จะพ่นสีทับนะ เบาะด้านในนะคะคุณพี่เต่งตึงฟูฟูยิ่งกว่าหน้าอีกนะคะพี่กุญแจก็ได้ครบสองดอกข้างหลังเนี่ยจะเป็นกุญแจตัวแคลรี่บอย เอามาดูตรงนี้ ตัวปุ่มสวิตช์นะคะก็จะเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังตัวแคลรี่บอยนะตัวล้างกระจกนะคะคุณพี่เปิดไฟนะคะของแคลรี่บอยด้านหลังที่วางแก้วน้ำแบบ built-in นะคะมีมาให้ด้วยนะคะขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์สักนิดหนึ่ง อ่ะ ชึ่งเดียวติดนะคะหน้าจอด้านหน้าตัวนี้ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะจ๊ะ นี่ เลขไมล์แปดหมื่นหกพันโลเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมพวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกล่อนเลยนะคะคุณพี่ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น multifunction ในการควบคุมเครื่องเสียง แต่ดังอยู่อ่ะนะหน้าจอ touch screen จอใหญ่ของเดิมจากโตโยต้านี่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้แล้วนะเป็นการเสียบสายนะลูกค้าตัวนี้ เสียงเบสของ Toyota ดังตึบๆแน่นอนบลูทูธก็ต่อได้นะคะ Air Analog Air ของ Toyota เปิดไม่ถึงห้านาทีเย็นฉ่ำมากบอกเลยนะเคยใช้รถกระบะมาอยู่นะคะแอร์เย็นมากนะคะคุณพี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็น power outlet charge มีให้สองจุดนะคะ ตรงนี้เกียร์ออโต้หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนเลยนะคะมีโหมดสปอร์ตนะช่วยในการขับขี่ในการเร่งแซงเล่นรอบเครื่องเอามันจะเหมือนแบบจะเรียกว่าเป็นขับ manual ก็ได้ออโต้ก็ได้นะในโหมดนี้ลองเล่นดูนะคะพี่มี Eco Mode ช่วยในการประหยัดน้ำมันเปิดไว้มันจะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้สีเขียวๆ Eco Mode นะช่วยแบบลดอัตราการกินน้ำมันได้มากขึ้นช่วยได้เยอะเลยแหละถ้าเปิดไว้นะ Power Mode จะเป็นแสงสีส้มแบบนี้นี่ แสงเขียวแบบนี้อันนี้คือใช้น้ำอ่าใช้การกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบเอาไว้ออกตัวพุ่งแรงแซงไวนะจ๊ะเออแต่ถ้าแบบไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปแซงเขาเนาะอ่ะดูในส่วนตรงนี้มันจะมีกองตัวเก๊ะสองเก๊ะพี่เก๊ะด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัว cool box นะในการที่ว่าเก็บอุณหภูมิความเย็นได้ตัวนี้ก็จะเป็นแนะนำนะใส่ของคู่มือการใช้งานตัวรถนะมีมาให้นะจ๊ะพี่ตัวนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวมาแล้วนะคะจากของไทยพัฒน์ของเรานี่เองนะคะ ก็ ช่องใส่แว่นตานะไฟด้านหน้านะคะคุณพี่แสงส้มนะ เปิดไฟได้ปกตินะคะคุณพี่นี่ก็จะมีกระจกของฝั่งด้านนี้อีก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะหลังคาเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะ สวย สวยเลยโดยรวมคือสวยเนี่ย ให้ดูแบบเลนส์วายปึ๊บเห็นปะ เลิศมากจ้า มาในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะไปพาชมเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่มันรอบคันไหมนะไปดูกันเลยจ้าเข้ามาดูส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะคุณพี่ขานี่เห็นไหมเครื่อง สองจุดสี่ สภาพเครื่องยังแน่นๆเต็มๆเลยฝาครอบเครื่องเดิมๆไม่มีริ้วรอยของหนูกัดเลยคุณพี่ขาเลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่พี่ได้รับแน่นอนนะคะ ตัวยางรองแท่นเครื่องต่างๆคุณพี่เห็นไหม หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะฮะนี่นี่ตามซีลยางตรงนี้เครื่องไม่มีแกะไม่มีการเปลี่ยนเครื่องมา รอยคราบน้ำมันคราบสนิมไม่มีเลยนะคะพวกของเหลวต่างๆดูแลรักษาให้น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมัน power น้ำหล่อเย็นนะคะถ้าเป็นการขาดจะเป็นการเติมนะคะคุณพี่แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยเห็นปะที่ว่าหนูเห็นหนูเห็นว่าตัวเนี้ยถ่ายพวกน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ของไทยพัฒน์มาเรียบร้อยแล้วนะพี่อันนี้อันนี้ต้องเปลี่ยนละ อันนี้เดี๋ยวแจ้งให้ให้เขาเปลี่ยนแบตลูกใหม่นะคะ มันเป็นปีหกเจ็ดแล้วคุณพี่ ปัจจุบันปีหกแปดควรจะเปลี่ยนอาจจะครบหนึ่งปีละ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะเรียมสันหัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะ คมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขนะตัวสีเดิม ไม่มีรอยพ่นทำสีด้วยไฟด้านหน้านะคะ ไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นโค้ดของไทยโคยโตะนะคะรับประกันเลยคานด้านหน้าไม่มีการชนมานะคะตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ของเดิมนะคะคุณพี่ ตัวในส่วนตรงนี้เนื้อสีเรียบๆสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ คุณพี่คะนี่หัวน็อตทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งขวาค่ะ คมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขนะคะ คุณพี่สติกเกอร์ที่ได้จากป้ายแดงไม่มีรอยพ่นสีทับด้วยเม็ดอาร์คให้เห็นนะคะคุณพี่คะนี่สีไม่มีย่นไม่มีย้อยนะคะพี่แผงกันความร้อนด้านหน้า ไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยสภาพเดิมนะคะ เดิมจากโรงงานหมดเลยคุณพี่รถสวยจริง ๆนะคะ คุณพี่แล้วประหยัดน้ำมันขนของบรรทุกได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใครที่ดูแบบสเปคป้ายแดงมาคุณพี่เชื่อเหอะคุณพี่โตโยต้าศูนย์เยอะเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดขนาดนี้นะคะ รถตลาดเนาะอ่ะคันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็น Toyota Revo กระบะสี่ประตูตัวเตี้ย สองจุดสี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แปดหมื่นหกพัน โล ราคาคุ้มๆเลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อหากางเต็นท์ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ ห้าห้าสี่ หกสี่หกเก้า โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ค่ะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะนำเสนอรถเข้าใหม่สวยๆแบบไหนอีกรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ